อ่ะความรักครั้งใหม่เป็นยังไงบ้างอุ้ยพี่ถามตรงเหรอเราต้อง
หนึ่ง มาอุ้ย เริ่มเลยอ่ะคุณน้ามา
ก็ดีค่ะ happy
มันไปเริ่มต้นกันยังไงวิว
เออ
ก็เจอที่ทำบุญค่ะ
เอาเหรอ
เจอที่วัดเหรอ
ใช่ก็แบบไปทำบุญกัน
วัดวัดไหน
วัดไหนเอ่ยจ๊ะ
วัดอะไร
ค่ะเป็นแบบเหมือนสถานที่ที่แบบปฏิบัติธรรมไปสวด
ปฏิบัติธรรม
อ๋
มนต์อะไรอย่างเงี้ย
คือต่างต่างฝ่ายต่างไปปฏิบัติ
อ
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไป
ธรรม
เออ
เจอกันที่นั่น
ตอนสวดมีบทอะไรเป็นพิเศษไหม
อ๋อ
ไม่มี
อ๋อ
ไม่แล้วก็
<laughs>
ไม่ก็คือแค่ว่าวิวอะที่ถ้าคนเห็นก็คือเหมือนไปชอบมูชอบอะไรอยู่
อ่า
อ่าอ่าอ่า
แล้ว แล้วก็น่าจะเป็นช่วงไม่แน่ใจที่ผ่านมาค่ะ ก่อนก่อนช่วงช่วงเขาดาวหรืออะไรพวกอย่างนั้นนะ
ค่ะ
อ๋อแล้วคือเขาไปปฏิบัติธรรมด้วย
ใช่พี่แม็กก็ไปแบบไปสวดมนต์ก็ค่อยเจอกัน
ค่ะ
แล้วคือทำความรู้จักกันยังไงวิวหรือว่าหรือว่ารู้จักกันอยู่แล้ว
คือเขาโสดไหมตอนนั้นงง
ก็
อ๋อ
คือจริงๆคงเคยเจอแบบตามร้านอาหารเขามั่งมั้งคะเพราะว่าเขาก็ทำร้านอาหาร
อ๋อ
อ๋อ
อยู่อะไร แต่ก็ไม่ได้รู้จักกันเหมือนเขารู้จักแบบพวกเพื่อนๆคนอื่นในวงการแต่ก็ไม่ได้
เออ
ค่ะ
เคยได้คุยกัน
แล้วใครสใครสตาร์ทก่อน
ก็ทักทายกันเฉย
เออแต่แนวโน้มที่แบบว่าเออรู้สึกว่าเขาเริ่มมาจีบเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ๆจริงๆมันก็ไม่ได้ว่าเริ่มมาจีบกันเหมือนคุยกันแล้วก็ไลฟ์สไตล์ตรงกันเฉยๆแบบเริ่มเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้คือพี่ขออนุญาตคือแลกไลน์กัน
เออ
หมายถึงว่าเริ่มรู้จักกันแล้วคุยกันตั้งแต่สายปฏิบัติธรรม
เออไม่ตอนนั้นคือแบบแค่ว่าแบบเออก็ tag รูปไอจีกันเฉยๆอะไร
อ่าอ่
อ๋
อย่างเงี้ย
า
อ
แล้วมันเริ่มมันเริ่มที่เป็นความรู้สึกว่าเอ้ยมันรู้สึกมากกว่าเป็นเพื่อนหรือคนรู้จักตอนไหนพี่วิว
เออ
ก็แค่ว่าคุยมาแล้วแบบสบายใจเหมือนคุยเล่นเรื่องทั่วไปเฉยๆอะค่ะแล้วก็เออชอบอะไรคล้ายๆกันแบบว่ากินข้าวกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยดูหนังฟังเพลงไปเรื่อย
เออ เออ
ใช้เวลานานไม่กว่าจะพัฒนาจากเพื่อนกลายมาเป็นแฟน
มา
ก็ก็สักระยะหนึ่งเลยค่ะ
เออ
ตอนแรกคิดว่าคิดว่าส่งบทสวดมนต์
เออรู้รู้จักกันตั้งแต่ปีปีที่แล้วเหรอคะวิว
สิ้นปีไหม
เป็นเป็นสิ้นปี
สิ้นปี
สิ้นปีที่แล้วอ๋อ
ค่ะความน่ารักของแม็กเป็นไงบ้างคะพี่แม็กเหมือนเขาลงรูปข้างรักวิวน่ะ
เป็นยังไง เออ
ก็ดีค่ะ
เออ
คือไม่ก็รูปเล่าหมดแล้วเนอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ดูในไอจีแล้วกันนะคะ
คือเราเราเราแพ้อืม
ไม่งั้นพี่ถามวิวอะ ถามวิวอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าอยากศึกษาผู้ชายคนนี้
ก็จริงใจค่ะจริงใจแล้วก็เราก็รู้สึกว่าแบบคุยง่ายๆสบายๆไม่มีอะไรแบบมันไม่ได้เยอะเกินไปไม่ได้แบบแรกๆก็เริ่มแบบง่ายๆคุยเล่นๆแบบ
อืม เออ อืม
ชิลๆอะค่ะ
อืม
เหมือนเพื่อนเหมือนพี่น้อง
อืมเราแพ้ทางผู้ชายสไตล์นี้เลย
ก็ใส่ใจดูแล take care ดีค่ะ
อืมส่งบทสวดมนต์อะไรอย่างนี้เหรอ
เออ
ใช่
เออแล้วได้ไม่ได้
<laughs> วิวแล้วมันใจ
<laughs> มันดูเหมือนแบบไม่ใช่ช่องทางอะไร
ใจ
ใช่ไง
อย่างงี้แล้วใช่ไหมแต่ว่า
<laughs> แล้วมันใจอ่อนใจอ่อนเปิดใจยังไงอ่ะวิวตอนนั้น
เออคือจริงๆแล้วมันก็เหมือนเราเราก็อะทำงานไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเล่นๆแบบไม่ได้มีอะไรก็
อืม
enjoy ชีวิตอยู่แล้วแล้วก็
อืม
พอดีก็ถ้ามีคนหนึ่งที่แบบคุยกันมีเพื่อนที่แบบดูแลได้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เริ่มแบบเปิดใจค่ะ
เออ
อืม
ก็คบหา
เออ
อ่าวันที่ตัดสินใจลงรูปเรามีเขามีคุยกับเราไหมว่าเขาจะลงแล้วหรือว่าเราจะลงอย่างไง
ก็เขาก็คุยค่ะว่าแบบเออเดี๋ยวจะลงแล้วนะในวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยก็คือแค่ว่าเปิดว่าจริงใจให้เกียรติเฉยๆอะไร
อืมอืม อืม
สถานะตอนนี้ถ้าพี่ควรถาม
แฟน
แฟน
แฟนค่ะ
แฟน
คบหากันค่ะ
แฟนค่ะ
จะว่าคบกันมาประมาณได้ประมาณเดือน ถูกไหม
ใช่ใช่
สอง
เดือนกว่าๆเกือบสองเดือน
ใช้สถานะแฟนมาประมาณสองเดือนแล้ว
เดือนเดือน
ใช่ไหมเดือนแล้วเป็นไง
อืม
มัน
บ้างพอมาใช้สถานะแฟน
เออก็ดีค่ะก็โตโตแล้วอะเนาะพี่ๆพอมาถามอย่างงี้ก็รู้สึกแบบ
เออ
เออ
<laughs> เด็กมาก
ว่า
เคอะ
ความ
เลย
เขินเคอะเขิน
รู้สึกความรู้สึกมันเปลี่ยนไปไหมจากเพื่อนมามาใช้คำว่าแฟนแทนอะไรเงี้ย
อ่ามันก็มันก็สบายใจแค่ว่าเออมันคบสบายใจกันไปแล้วก็รู้สึกว่าเออเราโตแล้วมันก็ไม่ใช่การที่แบบ หวานแหววเยอะๆแล้วเดี๋ยวต่อต่อไปนานๆจะเป็นยังไงเราก็ค่อยๆดูกันไปอะค่ะ
เออ อืมมีไม่มีโปรโมชั่นใช่ไหมสำหรับแม็กตั้งแต่คบเรามา
หวังใจว่า <laughs> ให้ให้เป็นแบบเออโปรโมชั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ดี
<laughs> เออ
กี่เดือนแล้วนะ
แล้วสำหรับวิวเขาข้างรักไหม
สองเดือน
ดูเขาข้างรักไหมให้ให้คะแนนเขาเท่าไหร่ความข้างรักของเขา
เออก็
อืม
เป็นประมาณโอ้ก็เต็มอยู่นะคะเต็มที่อยู่
อ่า
อืม
เออ
ดีดีนะคะ
อย่างอย่างวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างกับที่ วันวันวาเลนไทน์ที่
มีแบบ
ก็น่ารักก็ทานข้าวกันปกติใช่ก็
ผ่านมาวาเลนไทน์แรกของเราด้วย เออ
ก็ ไม่เหงา
อ่
อ่า
แต่วิว
า
เขาเขามีของขวัญอะไรให้วิววาเลนไทน์แรกสำหรับเราสองคน
คนคน
ไม่มีอะไรเลยพาไปกินข้าวธรรมดาค่ะก็ดอกไม้เล็กๆน้อย
เออจริงๆแล้วเพื่อนรอบตัวเรารู้ไหมคะวิว
เซอร์ไพรส์น่ะวิวอืมใช่แบบ
หรือว่าทุกคนก็เซอร์ไพรส์กันหมด
ๆก็รู้ค่ะแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้อยากจะแบบเราก็แบบใช้ชีวิตปกติถ้าคนเห็นวิวก็เหมือนแบบทำงานไปแล้วก็ส่วนเรื่องแบบส่วนตัวไลฟ์สไตล์เราก็ใช้ชีวิตปกติไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยปกติเพื่อนเพื่อนก็รู้จักอยู่แล้ว
อืม
แต่พอหลายคนมองว่าเราดีใจกับดีใจกับเราเพราะว่าเรากลับมาสดใสยิ้มได้แบบ
อืม
ใช่สวยขึ้นเยอะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ก็ต้องขอบคุณนะคะทุกคนที่แบบว่าเออแบบให้ให้กำลังใจแล้วก็จริงๆมันก็ไม่รู้เนาะแบบในอนาคต
อืม
อืมอืมอืม
ต่างๆแต่แบบรู้สึกว่าเออตอนนี้ก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ happy อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าคอมเมนต์ด้านลบมันก็ยังมีผลต่อ
อืม
คือก็ไม่ได้ค่อยเห็นอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรมาเลยอยู่แล้วอะวิวก็แบบจบวิวก็มีแบบชีวิต
อืม
happy ดีในทุกวันนี้อะไร
อืมไม่งั้นคำถามไปสึกเราคาดหวังยังไงบ้างกับความรักครั้งใหม่ที่
อืมก็ไม่คาดหวังนะคะแบบว่าการเจอกันก็ยังไม่คาดหวังเลยมันก็เป็นอะไรที่แบบบังเอิญเจอหรือว่ามันก็เป็นเวลา
อืม
timing ของมันอะไรเงี้ยก็ปล่อยให้มันเป็นไป
ใคร
แต่พอตั้งแต่คบกันมันดูชีวิตดู slow life สบายไปไหนก็แบบ
เอ
เธอพร้อมฉันพร้อ่ม
อจริงๆวิวเป็นคน slow มากอยู่แล้ว <laughs> ค่อนข้างเอื่อยๆแบบเฉยๆไปเรื่อยๆแล้วก็เออมีคนมา slow life ด้วยกันอะไร
ชวน
เออ
สไตล์เราสองคนก็ไปด้วยกันเลย
กันแบบ
ก็อืดไปใหญ่เลยแต่ว่าเออพี่เขาก็ค่อนข้างแบบเออให้ไปทำนู่นทำนี่ไปออกกำลังกายไปกินแบบชวน
slow life อย่างเงี้ย เออ
เออ
ทำแบบกิน healthy ดีๆอะไรอย่างเงี้ย
กิจกรรมอืม
อ่า
ไปในทางที่ดีก็น่าจะดี
เราทำได้ไหมเพราะว่าพี่ก็ชอบเอะอะร้อนเอะอะออกกำลังกาย
อืม
โอ้เขาซิกแพคซิกใจ
หนูก็บอกว่าหนูเหนื่อยไปกินกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยไปแบบข้าวเถอะเอาไปกินหาของอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ค่ะ
มีมีอะไรที่เขาชวนแล้วเราเราต้องปรับตัวหรือว่าเอ้ยอันนี้เราปกติเรา
และชวน
ไม่มีค่ะจริงๆไลฟ์สไตล์มันเข้าเข้ากันได้ดีค่ะแบบว่าก็วิวก็วิ่งอยู่แล้วถ้าคนเห็นแบบวิ่งกินชอบ
ไม่ค่อยทำ อืมเออ เออ
enjoy eating ไปเที่ยวคาเฟ่อยู่แค่เนี้ยค่ะ
เออ
เออ
ง่าย
แต่เราห่วงเขามันก็ชอบโชว์ซิกแพค
ๆฮะ
เสียง
มีดังหาเลยเหรอ
เสียงฮะ
หาหา
แม็กแม็กขาวมากเลย
อ่า
หมายถึงว่าผิวขาวมากอ๋อ
พี่ก็โควิด
ค่ะก็ข่าวตามที่เห็น
อ่า
ก็ตามรูปในไอจีอะไรอย่าง
อ๋
อ่า
งี้ใช่เราก็แค่แบบเออ
อ
ถ้าเขาดูแลตัวเองดีก็ดีไป เราก็ต้องดูแลตัวเองตาม
ค่ะ
อ๋อแล้วเขามาวิ่งกับเราไหมเพราะเราชอบวิ่ง
อ๋อ
เขาชอบชวนไปวิ่งสาธารณะในสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วเราปฏิบัติธรรมยังปฏิบัติกันต่อไหมคะหรือว่าไงทำบุญ
เอ้ยยังชวนสวดมนต์กันอยู่นะคะเออไปในทางที่ดีอยู่
เออ
ค่ะอ่ะ
เรียกว่าผลบุญหนุนนำไหมรอบนี้
โอ้เหรอ
ทุกคนก็ทำบุญเยอะๆนะคะ
อ่าเหรอ
วิคืออันนี้อันนี้พี่ควรถามแบบว่าก่อนอันนี้เคยไปขอพระแม่รัศมีอะไรไหมคะขอแบบขอเรื่องแฟนอะไรเงี้ยมันถึงปังขนาดนี้
จริงๆวิวอ่ะเป็นคนชอบไหว้พระอยู่แล้ว แต่ว่า
อืม
ในเรื่องความรักเนี่ย ถ้าตอนเด็กๆก็คงไหว้กันเยอะเนาะแต่แบบ
อ๋อ
อืม
เราก็รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเป็นตัวเองที่แบบดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้เป็นกำลังใจได้ แต่ว่าก็ต้องต้องทำให้ดีๆด้วย
อืม
ค่ะไม่ต้องไปแก้บนอะไรอย่างนี้เนาะ
ไม่มีไม่มี
อ๋อแสดงว่าสิ่งที่เราขอกับสิ่งที่เจอตอนนี้มันโคละ
เออ
คือหนูว่าหนูไม่ได้ขอแต่หนูแค่แบบสั่งสมบุญแล้วเดี๋ยวว่าเจอคนที่ศีลเสมอกัน
อ่าบุญจะหนุนนำ
อ๋อ
ก็ไปเจอกันเอง
เอออันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำจากรุ่นพี่เลยสำหรับคนโสด
อย่างนี้ แนะนำคนโสดก็คือไปทำบุญกันเยอะ
เออ
ทำบุญคิดดีทำดีนะคะทุกคน
เออแต่หลายคนชมว่า
ๆอ๋อ
เออ
แบบว่า
ใช่
หลายคนชมว่าวิวกับแม็กหน้าคล้ายๆกัน
ค่ะมี
นี่แหละกี่คน
ความขาวอะไรไงอะไรเงี้ยโอ้
อ๋อ
หนูไม่ขาวเท่า
เขาบอกว่าเหมือนหน้าเนื้อคู่กันจะหน้าคล้ายๆกันอย่างงี้
เออแต่หน้าเหมือนกันนะ
อืม
เออ
ก็ก็ดีค่ะ ก็หล่อดี
ค่ะจะมีงานคู่ไหมงานคู่ไหมให้พี่ได้ไป
เออ
ก็รออนาคตแล้วกันนะคะ
สัมภาษณ์ไหมคะ ไม่ติดเนาะถ้าแบบ
เออ
ไม่ไม่ติด
จ้าง อ๋อ
แหม โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะดีใจกับบิวด้วยนะลูก
ขอบคุณค่ะ